ดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูน้ำพริกอ่องนะเจ้า มาผ่ออันวัตถุดิบหลักของเฮาเลยเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นจิ้นหมูเนาะ จิ้นบด จิ้นหมูบดนี่นะ ตรงนี้เครื่องของมันเจ้า อันนี้จะมีพริก หอมแดง หอมขาว กะปิ แล้ววันนี้เฮาตำมะเขือส้มใส่ในนี้เลยเนาะ ถ้าใผตี้ชอบแบบมะเขือส้มสุกๆ ก็ตำไปพร้อมเครื่องเลย แต่ว่าถ้าใผแบบชอบมะเขือส้มตี้มันแบบว่าบ่เละเต้าใดก็เดี๋ยวเฮาใส่ทีหลังได้ ตรงนี้จะเป๋นผักป้อมต้นหอมนะเจ้า ใส่เข้าไป วันนี้กิ๋นกับบะแตงเหมาะๆ เลย บะแตงแก่นน้อยนะเจ้า ไป เฮาไปคั่วเครื่องกั๋นเลยเจ้า ตั้งน้ำมันหื้อเดือดแล้วก็ใส่เครื่องตี้เฮาตำลงไปเลย คั่วหื้อมันหอมๆ ก่อนเนาะ วันนี้ตำแบบบ่เผ็ดเด้อ ใส่พริกน้อยเดียว บางบ้านเนาะ เปิ้นก็จะใส่ถั่วเน่า หิงถั่วเน่าแผ่นใส่เนาะ แต่ว่าวันนี้เฮาบ่ใส่เด้อ ใผชอบใส่ก็จัดใส่ได้เลยนะเจ้า ถั่วเน่าแผ่นนี่นะ ตำใส่ตวย มาคั่วกับเครื่องนี่ นี่ ต่อไปใส่หมูของเฮาลงไปเลย ไปผัดกับเครื่อง ตะกี้เลยเจ้า นี่ ปรุงเครื่องเด้อ กะนี่นะ ใส่อูมามิเจ้า ผงอร่อย ผงรสดี เหยาะซีอิ๊วขาวไปแหมหน่อย ง่ายๆ นะเจ้า น้ำพริกอ่องนี่นะ เยียะบ่ได้ยากเลยเด้อ มาเติมน้ำลงไปนิดหน่อย หมอกมันท่วมหมูสักหน้อยก็เอาละเจ้า สุกเรียบร้อยนะเจ้า ปิดท้าย ผักป้อมต้นหอมเจ้า ใส่ลงไป น้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกเนาะ มา ตักใส่ถ้วยเลยเจ้า กำนี้นะ วันนี้ตี้แบบว่าสีสันดูจืดๆ นี่ เฮาใส่พริกน้อยเดียวเด้อ ใผชอบเผ็ดก็ใส่เข้าไปนักๆ หรือว่า <coughs> จะเอาพริกน้ำเงี้ยวก็ได้นะเจ้า พริกน้ำเงี้ยวเนี่ยเอามาเยียะเป๋น อ่า น้ำพริกอ่องก็ได้เจ้า หอมไปแหมแบบ นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูน้ำพริกอ่องของเฮาวันนี้นะเจ้า เหมาะหอมดีขนาดเลยนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า